ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย มื้อนี้ หมอลำเดชาน้อย ได้นำสูตรเลขเจ็ดโต มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ ซึ่งสูตรเลขเจ็ดตัวนี่ ก็ถือว่า ยังทำผลงานดีต่อเนื่อง นี่ครับท่านผู้ชม สูตรเลขเจ็ดตัวงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ถ้าผู้ใดสนอกสนใจ ก็ เอาไปบวกลบคูณหาร ขีดขีดเขียนเขียนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันสูตรหมอลำเดชาน้อยเฮ็ดให้มาเบิ่งนี่ เพื่อเอามาศึกษา และเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้สนอกสนใจ เอาเลขล่างมาบวกกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ9บวก5ได้14 4บวก2 2คงที่เป็น6 6บวก5ก็ได้1นับ1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7งวดต่อมา มัน อันงวดนี้มันออก57เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เด้อ งวดนี้มันออก57กับ61เด้อท่านผู้ชม นี่ครับมันออก57กับ61เด้อนี่7 6 1มันออก57กับ61งวดนี้ งวดที่ผ่านมา เอาล่างมาบวก5บวก7ได้12บวก2คงที่ได้4 4บวก5ได้9ตั้งโดย2ท่านผู้ชมครับ เอาเลข2มาตั้ง2 3 4 5 6 7 8เลขที่ออก2 5 8เลขล่างออก8 2แต่บางงวด มันจะออก แค่คู่เดียวก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นว่ามันสิออกลักษณะนี้เบิดคู่งวดเด้ บางงวดมันก็อาจจะออกแค่58ก็ได้58 85มันบ่พ่วงเลขล่างนำก็มี บางงวดมันก็ไปแต่เลขบนบางงวดมันก็ไปแต่เลขล่าง แต่ว่าสองงวดนี่ มันออกเทิงล่างเทิงบน เอามาเบิ่งงวดสิ วันที่16ธันวา เอาเลขล่างมาบวก8บวก2เป็นได้0มันได้10เราก็เอา0บวก2คงที่ได้2 2บวก5ได้7เอา0มาตั้งท่านผู้ชม0 1 2 3 4 5 6 มันได้แต่ซ้ำนี่ท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นแล้วหมอลำเดชะน้อย คิดว่าเลขงวดนี้ อาจจะออกล่างอย่างเดียว หรืออาจจะออกบนอย่างเดียว อาจจะบ่ออกพ่วงคือสองงวดที่ผ่านมา ถ้าท่านผู้ชมผู้ใดสนใจในสูตรเลขคำนวณ7ตัวนี้ เอาไปบวกลบคูณหารเบิง เนาะท่านผู้ชมเนาะเอามาเบิงบาท หมอลำเดชะน้อยบ่ได้จับหลายโตเด้อพี่น้องเด้อ ผมเอาเฉพาะในสูตรนี้เลย ขอแต่ให้มันเข่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ใน7ตัวนี่ขอให้มันเข่าอยู่ในนี่ แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยสร้างความหวังไว้ก็คือ0123ผมว่ามันบ่มาล่างกับมาบนละ อยู่ใน4ตัวนี่ แต่ท่านผู้ชมมักตัวใดก็เลือกเอา เอามีเลขกันเด้อท่านผู้ชม นี่คือเลขกัน70 71 72 73งวดนี้มีเลขกันเด้อ เพราะว่ามันมีเลข7อยู่ตรงนี้ มันมีเลข7อยู่ตรงนี้หมอลำเดชะน้อยก็เลยเอามากันไว้ ถ้าพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอา สำหรับเลขวิ่ง หมอลำเดชะน้อย วิ่งบน2 กับ 1 เด่น5 6 7 8 9เอามาประกบ วิ่งล่าง5 กับ 4ตัวเด่นที่เอามาประกบ9012นี่เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ9012ที่หมอลำเดชะน้อยเอามาประกบ ถ้าบ่มาหาเก้า ถ้าหาเก้าบ่มา มันก็มี50 51 52มันก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง คัน4มันก็ ต้องซื้อคันสิซื้อเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะหมอลำเดชะน้อยคนมักเลขขี้ ผมคันมี4ผมก็ใส่4114โดด คันเลขล่างมา6ผมก็ใส่1661แค่นี้และคันท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเลขสูตรคำนวณของหมอลำเดชะน้อยนี่ มีบ่หลายแต่ว่าหมอลำเดชะน้อย ก็จักจะวงตัวใดให้ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าอาจจะมักบ่คือกัน ท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ ท่านผู้ชมอาจจะมักบ่คือกัน บางงวดมันก็ไปเทิงบน บางงวดมันก็ไปเทิงล่างเด้ สูตรหมอลำเดชา เพราะว่าสูตรนี่สองงวดที่ผ่านมา ติดเทิงบนติดเทิงล่างเลย 57 61 58 แล้วก็ 82 มันเข้าไปเทิงบนเทิงล่างเลย งวดนี้มันสิเข้าคือเก่าบ่ล่ะพี่น้อง มันสิเข้าเทิงบนเทิงล่างคือเก่าบ่ล่ะ 0 1 2 3 4 5 6 พี่น้องว่า 4 5 6 ตัวใดสิมาครับท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าเลข6มา คันมาล่างเนาะพี่น้องชมเนาะ คันเลข6มาล่าง มันก็มาตัวนี้ คัน4มา มันก็ต้องมาตัวนี้ คันมาล่างได้ท่านผู้ชม ยกเว้นเลขบนเด้อ มันก็มีแค่นี้แหละท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเลขวิ่งหมอลำเดชาน้อยนี่เน้น 50 51 52หมอลำเดชา มักจังสี่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมมักเลขขี่ 53 ผมมักสายนี่ ผมมักสายนี่ เอาท้ายคลิปนี้หมอลำเดชาน้อย กะมีซ้ำนี่สีมาฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้พี่น้อง สุขสมหวัง ถ้าถืออกถือใจฝากกดไลค์เลิฟๆให้กำลังใจหมอลำเดชาน้อย สมบูรณ์นำในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจทำคลิป ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชม ถ้าหากพี่น้องสนอกสนใจในสูตรนี้ ก็เลือกเอาไปใส่ให้พิจารณญาณ ก่อนที่จะตัดสินใจเอาไปใส่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตัวใดมันคือตัวใดเป็นตา ตัวใดเป็นตา นำโชคนำลาภมาให้พ่อแม่พี่น้องก็เลือกเอาจับเอา เพราะว่าหมอลำเดชาน้อย มีเป็นเลขสูตรคำนวณมาไว้ให้เบิ่งไว้ให้ชมเพื่อเป็นแนวทางกัน เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะสุขสมหวังมีโชคมีลาภดวงเฮงๆคู่คู่คู่คนครับถือหวยรวยเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ